ไปต่อดีกว่าของน้องวันนี้ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันแต่ว่าเมื่อกี้เป็นเรื่องของของกินแล้วเนาะอันนี้เป็นเรื่องของความสวยความงามเป็นเรื่องของการดูแลตัวเองกันบ้างดีกว่าถ้าพูดชื่อขึ้นมาบอกว่าแป้งร่ำเกลือจืด
อ่ะไปไหนต่อ จ้ะ อ่าอ่า
คืออะไรอะใช่ไหม
แป้งร่ำ
ต้องมีคำถามนี้เกิดขึ้น
ใช่แป้งที่เราเล่นตอนสงกรานต์ป่ะใกล้ไหมคล้ายๆไหมคล้ายๆไหม
ก็ใช่ถูกต้องถูกต้องเลยเก่งมากทาในช่วงสงกรานต์ได้
อ๋อเหรอ
หลายๆคนเข้าใจว่าอ๋อแป้งร่ำเกลือจืดก็คือดินสอพองแต่ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่เหรอ
มันคนละอันกันคนละแบบกัน
เกลือจืดเกลือที่มันไม่มีรสชาติเหรอ
ใช่
เอามากินเหรอ
เอามาทำเป็นเครื่องประทินผิว
เอาเหรอ
ใช่
อ๋อ
นี่ไงเขาบอกเป็นภูมิปัญญาของชาวบ้านแล้วสร้างรายได้ดีพาไปที่จังหวัดนี่สมุทรสงครามนะ
ไหน
ก็ไปถ่ายทำมาเนาะเขาบอกว่าเนี่ยไปที่อัมพวานะจะได้เจอของดี
อืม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 
เออนะแล้วก็เขาใช้กันมาสมัยก่อนในชนชั้นสูงนะพี่เจต
เอาเหรอ
สองร้อยสามร้อยปีแล้วนะ
ครับ
ทำมาแล้วก็เอามาทาหน้าเป็นแบบประทินผิวอะ
อ๋ออ่าอ่า
เคยเห็นสมัยก่อนไหมอย่างพี่น้องชาวนาบางทีเขาจะไปทำไร่ทำนาเนาะเขาก็จะใช้แป้งร่ำเกลือจืดน่ะทาหน้าปะปะไว้ป้องกันแดด
สมัยก่อนไม่มีไม่มีครีมกันแดด
ไม่มี
ก็ถือว่าเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านที่จะแบบทาทาให้มันหนาๆหน่อย
เนี่ยพี่สมยศทาให้ดูแล้วเนี่ยก็ทาไปเลย
มันก็ป้องกันแดดอ๋อเหรอ
ทาแล้วความรู้สึกเป็นยังไงพี่เขาบอกว่ามันจะเย็นๆมันจะสดชื่น เย็นฉ่ำ
เอ็นดูพี่เขาจังอ่ะ
ให้ดูเลยไงว่ามันทาได้
เออพี่เขาคนจริงนะเนี่ย
คนจริงเออทาแล้วเย็นๆอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ เออ
ซึ่งวิธีการทำอะตอนแรกไปแล้วก็คิดว่าอู้ดูท่าทางจะสนุกเนาะดูเหมือนจะง่ายแต่ที่จริงพอไปแล้วมันไม่ง่ายเลยจ้ะ
มันใช่ที่ไหนมันอันนี้มันขนมเทียนอันเล็กๆอ่ะ
เหมือนไหม ไม่ใช่ไม่ใช่ขนมเทียนมันเหมือนไอ้นั่นเนาะขนมอัลลัวพี่เจ
เอาเหรอเออเออเออ
ไอ้ที่มันอันเล็กๆมันหวานๆอะตอนแรกเข้าใจว่ามันคือขนมอันนั้นเหมือนกัน
เออได้ได้ได้ เออพอได้พอได้
เออแต่น้องเขาอะทำมาหลายปีแล้วเขาก็เชี่ยวชาญไง
อ่ะอ่ะ
เนี่ยเนี่ยนะแล้วทีเนี้ยจะบอกว่าความพิเศษของแป้งร่ำเกลือจืดเนี่ยนะคุณผู้ชมไม่ได้ขายแค่ในไทยอย่างเดียวนะส่งนอกนะจ๊ะ
เอาเหรอ
ถามว่าไปประเทศไหนบ้างทำไม่ทันนะจ๊ะ
เออเออเออ
มาเลเซียอินโดนีเซียประเทศเพื่อนบ้านเยอรมันอิตาลี
เขาไปทำอะไรทำ
ทาหน้า
ทาหน้าเหมือนกันน่ะเหรอ
ทาหน้านี่แหละ
เอาเหรอ
ใช่ รักษาฝ้าอย่างนี้
อ๋อนี่
คนมีมีมีแบบหน้ามันก็ช่วยควบคุมความมันได้
อ๋อนี่มาแล้วพาแล้วเพื่อนมาอีกแล้ว
<laughs> ก็ใช่นะดูผลงานบิวอ่ะก็เทียบกันชัดๆไปเลยว่าว่าผลงานใครมันจะดีกว่ากัน
เออเออ
เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆผลงานบิวเป็นยังไง
เออ อ่ะดูใกล้ๆดูใกล้ๆดูใกล้เป็นไง
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีจังหวะที่ให้ดูใกล้ๆนี่ไง
อ่า
อ่า
อุ้ย
ผลงานของดิฉันเอง
อันนี้พูดได้ไหมอ่ะ
คุณระได้เลยเต็มที่เอาเลย
คนสวยทำออกมาขี้เหร่จัง
<laughs> คุณคะแต่ดิฉันถามพี่สมยศแล้วว่าทำครั้งได้ได้ขนาดนี้เนี่ยพี่สมยศบอกว่าถือว่าเก่งมาก
ฮะ อ๋อพี่เขาบอกว่าพอแล้วทำได้ขนาดนี้พอแล้วพอเถอะ
พอเถอะ เฮ้ยแต่ว่าไม่ใช่ว่า
เฮ้ย
ส่งขายไม่ได้นะเกรดของหนูก็ยังขายได้เพียงแต่แค่ว่าเดี๋ยวเขาก็จะต้องมีแบบแบ่งเกรดของหนูอาจจะไปเป็นเกรดท้าย
ขายได้ อ๋อ เกรดแถมอ่ะพูดง่าย
เอออะไรอย่างนั้นอ่ะขายได้อยู่ยังขายได้อยู่ของน้องเขาที่ทำสวยๆก็จะเป็นเกรด
ๆอ๋อเหรอ
A
อ๋ออันนี้เหรอผลิตภัณฑ์เขา
นี่ไงเนี่ยหน้าตามันเห็นไหมเห็นไหมไหม
อ๋อหอมหอมไหมกลิ่น
เขาเอาไปแต่งกลิ่นทำเป็นกลิ่นกุหลาบกลิ่นอโรมากลิ่นอะไรต่างๆอ่ะอุ้ยกลับกลายเป็นว่าใส่กลิ่นเข้าไปแล้วหอมมาก
กลิ่นหอมหอม อืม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  อืมอืมอืม
เหมือนเราอยู่ในสปาพี่เจ
ครับ
เออนะก็เนี่ยเป็นแป้งร่ำเกลือจืดนะคะก็คือการสกัดเกลือจืดออกมาจากเกลือสมุทรอ่ะ
อืม
แล้วก็เอามาผ่านกระบวนการการสตุเขาเรียกแบบนั้นการสตุก็คือเหมือนการแบบฆ่าเชื้อให้มันสะอาดเออแล้วก็ไปส่งขาย
อ่าอ่า อ่าอ่าอ๋อ เออเนาะ
วันหนึ่งเขาทำกันแบบ สองร้อยถึงสามร้อย กิโลเลยนะ
เยอะเหมือนกันเนาะ
มันไม่ได้แบบน้อยๆนะส่งขายแล้วพี่สมยศแกก็บอกว่าอยากจะให้ความรู้อยากจะให้อาชีพกับหลายๆคนที่ดูอยู่ไม่อยากจะให้แบบ
อ่าอ่า
เลือนลางหายไปเอออยากจะให้เด็กๆอ่ะลูกหลานเนี่ยมาต่อยอดเขาสอนให้ฟรีเลยเข้าไปได้เนี่ยนะที่นี่ที่นี่เลย
อ๋อก็ก็ดีเป็น อืมก็ดีเป็นการสืบสานเรื่องของภูมิปัญญาดีๆของบ้านเราเนาะ
ใช
ไม่ให้มันเลือนหาย
่
ไปจากสังคมไทยเนาะ
แป้งร่ำเกลือจืดทาหน้าได้ประทินผิวได้เป็นรองพื้นอะไรก็ได้
เออนะ ได้ เออเมื่อกี้เห็น
เออ
คล้ายๆขนมเหมือนกันเนาะ
เออ
โอ้เห็นแล้วหิวเลย
สนุกสนุกตอนไปทำก็สนุก
อ่า
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ